คณะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะรีวิวขนมนะคะ เราจะไปล้างมือกันก่อนนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปกินขนมนะ โอเคไหม โอเคค่ะไป อันนี้ ขนมนะคะ กินด้วยแล้วก็ได้เล่นด้วยนะ อันนี้เป็นขนมเป็นช็อกโกแลต โอเค ตึ้งแกะตรงนี้ เปิดออกมา ตึ้ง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 นี่นะคะ ก็จะเป็นชุดให้ใส่อ่ะคณะเทก่อน เทใส่ตรงนี้ เท โอ้ โอ้ คณะชิมสิ กินสิคะ อันนี้เป็นลูกหมี
หมี
หมี โอ้อันนี้เป็นหน้าผู้หญิง
อะไร
วิธีเล่นนะคะ อันนี้ก็ ดึงออกมาเลย อร่อยไหม
อารมณ์
ขนมอร่อยไหมคะช็อกโกแลตอร่อยไหม
ขนม
จึง โอ้มีที่ติดผมด้วยตรงนี้เดี๋ยวเอาดึงที่ติดผมออกมาก่อน ปึ้ง เดี๋ยวให้แม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ใส่เสื้อนะเดี๋ยวใส่เสื้อให้น้องนะ ปึ้งใส่เสื้อค่ะ ใส่เสื้อเขาก็จะมีที่เกี่ยวให้ นี่เกี่ยวตามรูปึ้ง
เนี่ย
ปึ้ง เก็บสิคะ นี่ใส่เสื้อ กระโปรง
เอาวันนี้เอาเนี่ย เอาเนี่ยเอานี้
ค่ะ ช็อกโกแลตไง
เนี่ย เนี่ย
รอก่อนค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะ
อีอู
เสร็จแล้ว กระโปรงเสื้อ ผม
อันนี้มือกัน
นี่นะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
กินด้วยได้เล่นด้วย
อะไรไหม
อร่อยเหรอคะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน แล้วก็
วันนี้
อันนี้วางก่อนนะคะ คณะอยากได้อันนี้เหรอ
เอาอันนี้
อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นขนมเป็นช็อกโกแลต
อันนี้ปุ๋
ผมสวย ตัวนี้แคลเซียมเยอะด้วยนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้มีแคลเซียม160แกะปึ้ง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 
นี
ว้าว
่
ข้างในก็จะมีเป็นบิงโกให้เล่น แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตัดก่อน เดี๋ยวขอเวลาตัดก่อนนะ เดี๋ยวเอาขนมเทให้คณะชิมก่อน
เนี่ย
อันนี้เด็กๆกินได้เลย
โอ้ยมาเก่ง
โอ้เก่งมากเลยเหรอคะ โอ้อาคณะชิมซิ โอเค พอแกะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าเป็นแบบหน้าตาเป็นแบบไหนเหมือนตัวไหนอ่ะ อย่างเงี้ย เหมือนสโนไวท์ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เรียงใครได้เต็มแถวก็เป็นผู้ชนะ อันนี้ก็คือ เอาไว้เล่นบิงโกอย่าโยนค่ะ คณะชิม คณะชิมไหม อร่อยไหม ชิมสิคะ อร่อยไหม อันนี้ช็อกโกแลตอังปังแมน ตัวนี้มีอะไรให้เล่น แกะอ๋อ แกะออกมาแล้วเราก็จะทายว่าตัวนี้คือตัวอะไร คณะคิดว่าตัวนี้ชื่ออะไรคะ ฮะ อากาจังเหรอ อากาจังแมนเหรอ ตัวนี้คณะคิดว่าเป็นตัวอากาจังของอังปังแมนนะคะ ว่าใช่ไหม ตึ้ง โอ้ ใช่ เก่ง โอเค อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลต โอ้เอาวางไว้ค่ะ วางคณะวาง เป็นอย่างนี้ อร่อยนะ ตัวนี้อร่อย ว้าว อันนี้ก็จะเป็นขนมอังปังแมนเหมือนกัน เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีให้ทายเหมือนกันตัวข้างหลัง ตัวนี้ว่า เป็นตัวอะไร คณะจาง อันนี้ตัวอะไรคะ ชีส ใช่ไหม คณะคิดว่าเป็นตัวเจ้าชีสนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใช่ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
ตึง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  ว้าว ชีส ชีสจริงๆนะคะ เป็นเจ้าชีสจริงๆนะคะ โอเค อ่ะ แล้วก็มาเป็นตัวนี้ เป็นเยลลี่อันปังแมน อย่าเพิ่งถ่ายรอแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ด้านหลังจะมีเป็นแบบแผ่นฟิล์ม แผ่นฟิล์มตัวนี้กินได้เลยนะคะ ที่แปะข้างหลังเนี่ย กินด้วยกันได้เลย เป็นกระดาษแบบกระดาษกินได้ แผ่นฟิล์ม อร่อยด้วย
อันนั้นกิน อันนั้นกิน
ชิมสิคะ เป็นไงคะ
เอ
อร่อยมากติดฟันแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เนี่ย
ขนมอันนี้นะคะจะเป็นแครกเกอร์รูปสัตว์นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เปิดออกมาก็จะมีเกมนะคะ แล้วก็มีคำถามให้ด้วย ตัวนี้แล้วก็ซองนะคะ ซองก็จะน่ารักก็จะมีคำศัพท์ให้ด้วยมีรูป ตัวนี้นะคะจะเป็นให้ลากเส้นจาก A ถึง C นะคะ ว่าเป็นตัวอะไรนะคะ แล้วก็ที่เราลากมาเนี่ยก็จะมีเฉลยบอกด้วยก็คือตัวนี้จะเป็นช้างนะคะ แล้วก็จะมีคำถามด้านบนนะคะ จะถามว่าสัตว์อะไรที่ออกลูกมาเป็นไข่ก็มีด้วยกัน 3 ชนิดนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นเต่าที่ออกลูกเป็นไข่ เพนกวินนะคะ ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็จะมีคำตอบด้านข้างที่เราพับไว้เนี่ยค่ะ โอเค จะเป็นคำตอบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แต่ทีนี้แม่ตัดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ตัดไม่เรียบร้อยนะคะ โอเค ขนมอันนี้นะคะ ก็จะอร่อย มีประโยชน์ แล้วก็ สนุกด้วยนะคะ รีวิวกินให้หมดก่อนนะคะ กินหมดยังคะ อ๋อ มวยกายเอาอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ คณะอร่อยไหม เป็นยังไง
เยี่ยม
คณะลายังคะ กินเรียบร้อยยังคะ โอเค คณะบอกสิอย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กดไลค์ กด พูดตามแม่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ